ตะกร้อตกปลาแบบนี้หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ก็ขอแนะนำละกันสำหรับน้าๆที่ชอบไปตกปลาแต่มักจะเอาแห้วกลับบ้านนะ ปลามีตัวแต่ไม่กินเบ็ดเรา คนอื่นวัดกันจัง แต่เรานั่งเหงานะครับ ลองเปลี่ยนมาเป็นตะกร้อวิ่งปลานิลนะครับ ตะกร้อวิ่งปลานิลจะเป็นตะกร้อขนาด สองจุดห้า cm ตัวเบ็ดจะเป็นเบ็ดชินุตูดแบน ตัวนี้จะบางนะ แต่เฉียบมาก สะกิดเบาๆก็ติด มัดให้อย่างดี สายหน้าจะเป็นสาย พี อี ขนาด สิบห้า ปอนด์ ส่วนสายเมนเนี่ยจะเป็นสาย พี อี ขนาด หกสิบ ปอนด์ ผูกด้วยลูกหมุนถังเรียบอย่างดีนะครับ เบอร์ หก รับแรงดึงได้ถึง สามสิบ กิโล ตัวตะกร้อจะมีหลายขนาดนะครับ จะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด เบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์ สาม เบอร์ สี่ เบอร์ ห้า เลือกใช้ตามขนาดของปลาที่เราจะไปตกนะครับ ลองปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ให้เล็กลง น่าจะช่วยได้ในหลายๆเรื่องนะครับ ตัวเบ็ดเล็กลง ตะกร้อเล็กลง เม็ดโฟมเล็กลง ลดการระแวงของปลานะครับ อีกตัวหนึ่งที่กำลังจะนำจำหน่ายเร็วๆนี้ก็คือตะกร้อตายนะ ตะกร้อตายจะต่างจากตะกร้อวิ่งตรงที่มันจะไม่เคลื่อนที่ ส่วนตะกร้อวิ่งเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปตามสายเมนนะครับ ไปตามสายเมนก็จะวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ ทั้งสองตัวเป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับสำหรับหมายที่ปลาเขี้ยวๆปลาระแวงระแวงนะครับ ช่วยได้เยอะ